ห่านสี่ตัวนี้เป็นบอดี้การ์ดที่น่ากลัวคอยอยู่ปกป้องคุณยายไม่ห่าง ไม่ว่าคุณยายจะไปไหนจะมีห่านอยู่สี่ตัว ที่แนบชิดสนิทกับคุณยาย ไม่ว่าคุณยายจะเดินตรงไปข้างหน้าห่านทั้งสี่ก็จะเดินตาม หากคุณยายหยุดเดิน พวกมันก็จะหยุดเดิน หากคุณยายจะเลี้ยวกลับ พวกมันก็จะเลี้ยวกลับทันที และตามไปทุกที่ที่คุณยายจะไป คุณยายที่ลงเล่นน้ำทะเลห่านที่กลัวคุณยายจะเป็นอะไรไป ก็รีบตามลงไปดูแลอย่างใกล้ชิด คุณยายบอกว่าที่พวกมันเป็นห่วงหนักขนาดนี้ก็เพราะว่า คุณยายเคยผ่าตัดสมองและพูดไม่ได้อยู่3 เดือน คุณยายที่เลี้ยงห่านทั้งสี่มาตั้งแต่เด็กพอเห็นคุณยายป่วยก็อยู่ดูแลไม่ห่างจากนั้นมา และไม่เคยปล่อยให้คุณยายละสายตา คุณยายที่ป่วยพอมีห่านทั้งสี่อยู่เป็นเพื่อน ก็ไม่รู้สึกเหงาและเหมือนอยู่บนสวรรค์อยู่ตลอดเวลา จนคุณยายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เพราะห่านทั้งสี่ไม่เคยปล่อยให้คุณยายอยู่คนเดียว ผู้คนแปลกหน้าที่เห็นความน่ารักของคุณยายกับห่านทั้งสี่ก็อยากเข้าใกล้ถ่ายรูปเก็บไว้ แต่ห่านคิดว่าจะมาไม่ดีเลยจะร้องไล่และโจมตีให้คนแปลกหน้าออกห่างจากคุณยาย จนทำให้คนแถวนั้นต้องคิดอีกครั้งหากอยากเข้าใกล้คุณยาย แม้แต่น้องหมาพอเห็นแก๊งห่านทั้งสี่ก็ต้องหยุดเดินแล้ววิ่งหนีไป จนเจ้าของต้องอุ้มไว้ปกป้องน้องหมาจากห่านทั้งสี่ไม่เพียงแค่นี้ห่านทั้งสี่เฝ้าบ้านเก่งมากคุณยายที่ต้องออกไปทำธุระนอกบ้าน จะฝากบ้านไว้กับห่านทั้งสี่พวกมันที่เข้าใจว่าคุณยายฝากบ้านไว้ ก็จะตั้งใจเฝ้าบ้าน คนแปลกหน้าที่คิดจะเข้าใกล้บ้าน ก็จะโดนห่านทั้งสี่ลุมไล่ทันที จนคนแปลกหน้าต้องวิ่งหนีไปไม่กล้าเข้าใกล้บ้าน แม้แต่แขกของคุณยายก็ไม่เว้น จะเอาแต่ไล่จนกว่าคุณยายจะบอกให้หยุด จนห่านทั้งสี่กลายเป็นสีสันของชีวิตคุณยายกับคนรอบข้างตลอดมา